อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับตอนนี้เราเดินทางมาที่อุบลราชธานีแล้วนะครับฝนตกพี่น้องอีสานบ้านเฮาฝนตก ได้สองอาทิตย์ละ
แม่นครับ
อ่าน้ำสุห่วยไม่น้ำละห่วยแห้งไม่น้ำเลยพี่น้องอ่ะ หลังจากที่ฝนตกมาสองอาทิตย์นะครับ เฮาสิพาไปหาของป่าพี่น้องเออวันนี้เดินทางจาก อ้อมหน่อยเลย เพื่อมาหาของป่าให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องว่าฝนตกนี่มันจะมีหยังแหน่ให้เฮาเก็บให้เฮาได้กิน
แม่นครับ
แม่นวะ
แม่น
อีสานบ้านเฮานี่บ่เป็นหยังบ่มีหยังครับมันแต่ฝนตกนี่เกิดรวด
มันต้อง แม่นมันต้องมีอย่างอย่างให้เกิด
เออ ไปไปตามหากันว่าวัตถุดิบของเราคืออะไร
ไป
ใช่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  โอ้ไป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 เอา เนี่ย
สายขุดตัวนี้
โอ้หักซ้ำ นี่ครับอ่อนๆ นี่ จิ้มเอาเลย นี่ นี่
โอ้ยปานหาเห็ดปวกเนาะ
นี่ กินเบิดเปลือกพี่น้อง มันจะอ่อนปะนี่ ฮะลุยตัว
ขาดป๊อดอยู่หมองดึงเนี่ย นั่นแหละ โอ้โดนส่วนเนี่ยวะ
จะอ่อนๆพี่น้องเลย สมการรอคอยมามา นี่เขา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  เขาเอิ้นต้นยังนี่ ลำกระมุกวะ
ลำขมุก
นี่ลำกระมุก มาครับพี่น้องมาเบิ่ง
จังได
มันอ่อนมันตะหวาน เยี่ยเบิ่งพี่น้อง เฮ้ย ชุดตัดถนนพี่น้องเขานะ เฮ้ยเขินนอนนั่งดินเนาะ มันถึงจะไปซื้อได้
เอาซ้ำ
พี่น้องเอ้ย เนี่ย มันจะขาดเลยเนี่ย นางเอากอเดียวเลย นี่ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยนี่ครับ
กูนะโอ้ เด่นอู้ นั่นดิ โอ้
เป็นยิบยิงเลย โคตร
โอ้ย
อีกสองหมื่นปะทุ
ห้อยห้อยเขาหักอะไรนี่ อันนี้คือตาบดีหรือว่าเขาพ่อหรอกว่าจัก
บ่แม่น
นี่เด้นี่อู้แบบงามเลยนอนนอนนี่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 
มันไล่จ้า
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นเออ
สันโพด
เบิ่งที่มีแต่ห้อยเขาเลยหนึ่งสองสาม
สัน สันบ่
เออที่แถวนี้แม่นบ่ได้ห้อยเขาเอา
เนี่ยแสบเอาไปบ่ล่ะ
เออ
คนบ่เห็นติ
เอื้อนมายังพี่น้อง กินได้อยู่บ่ เป็นหมากเลยเนาะเป็นกลุ่ม
แม่นก็เป็นอุ้ม
เอื้อนหมากเออหมากวายบ่
บ่แม่นเด้ต้นมันเป็นจังซั่นพุ่น
โอ้โหโอ้โห นี่คือหลายเทพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งบาดนี่
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยคือตะปูตะปูอยู่พี่น้อง นะ
เป็นนัวเป็นนัวอยู่บ้านนี้
เดินสอดใช่ปะ เอามันก็ยังเห็นนอนเงี้ยอยู่ใช่ปะ
ใหญ่สุดเลย
เดือดเดือด
เสียแล้วนอใหญ่บาดนี้นั่งลงบาดเดี๋ยวมันตื่นมาจากมันดี
ว่ามันเนี่ยสอดเลยโอ้พี่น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 ี่ เห็นอะไร
โอ้
ดึงดึง วันที่บอกคนที่ ได้เสีย
ดอกดอกกังเว้นก็เงือดตกว่า
นี่ครับ
มันขวดระบาดนี่
มือขวดเนาะเนี่ยเสียบอยู่ที่เลย
โอ้ขาวขาว ขาวสวยๆอยู่ ข้างหลังสิโอ้ข้างหลังอยู่นะ
น้อง น้องกำลังเกิดมาพี่น้อง
โอ้ย
ว่าเสียมมาเจ้า
ปล่อยแม่ นอนไหวเสียงยัน
ก็เอาอันใหญ่ไป เอาแต่ปิด ว่ามีแต่เฮาดิ
อีกสองหมื่นนี่มันเป็น
ต้องมาท่านเขา
หมอท่าน
ท่านคือเขาบ่หาบ่เบิดปานนั้น
มันคือเรื่องเขามันก็ว่าเนาะ
ครับ
ก่อเดียว
กลัวเดียว
ก็อยู่ข้างก่อใหญ่อยู่
ขันมาขันมาแต่ผมเขามาพายสี่
ไปเหนือ
หาสามคนพายสี่
ตลาดนัดนี่กูยันแย่งกันด้วย
บัวจะ
แมน
ตีกันหุ่นเนี้ย
หลายเลยพี่น้องเลยมันจะภาพ สุดยอดเยอะ ว้าว เงี้ยมืดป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 ืดพี่น้องปืด พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเอามีดซับไปจังหวะกัน จะได้เงามัน นี่ นอนพี่น้องเบิ่งเอา สุดยอด มาเด้อพออยากกินมาเด้อ ปีเทือได้แหนงมาเนาะ จะน้อยน้อยใหญ่พุ่น
โอ
ใส่ไป้หักเอา หักพี่น้องมาในพันไหนมาใกล้ๆหักปล่อยๆไปนะ
อ่า
คอยเขาบ่พอนี่
น้ำกอดาก
คอยคอยเขาพอคอย
อ่า
เขาพอคอย แน่นอน
แมนนี่
ฟังเสียง
เออหนังปั้วปั้วเลยเว้ย มาดึงเอา นี่ อันนี้แห้งขวดเอาเลย
ขันหักจำเลยมันเช่งสีงามพี่น้องพี่น้อง
นะ
เอาจะไปเอาทั้งเทิง
ขาวดิ
ขวดคันคันมันออกตัวเดียวนะขวดเลย
หมอเขาเอาแล้ว
ปาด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  เฮ้ ฟังเสียงหักพี่น้อง ตะวันตะวันกอเดียว นี่ ยุบชัดโอ้ยให้พี่น้องวนกัน กอเดียวแขนให้พี่น้อง เป็นหอแต่พี่น้องเนี่ย เออเถอะนะ ตะหวานบ่พี่น้องเป็นตะหวานบ่ เดี๋ยวจะไปแกงสุกกินเนาะ สั้น ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง หักไว้เลย โอ้
ทาน
โอ้หวานจืดจ่อย อืม มาครับมา
เกียงเป็นหมูสามสัน
ใส่ใส่หมูสามสันเปิดรสชาตินะ นี่แกทำอะไรสิหรือที่ว่าคือ กินเป็นต้นเลย โอ้ครับผม
มีคนเนี้ยต้องโก เดี๋ยว
อายอายเขา
ตามเนี่ย วันนี้ว่าไม่กินของ
เสียงสด พี่น้อง ตรงทีเลย ไปอีตู คุยตรงทีเลย
เอาแม่ อืม
อืม ว้าว
พักอันเอียงก่อน
เขาอยู่ใหม่
พักอยู่ใหม่วะ
อืม
ลิ้นฟ้า
กินป่าเขาเอื่น
ว่า
เจียงไหนวะ
นึกแกงใหม่
ยังไม่กุ้มด้วยกัน
เดี๋ยวได้ปะ
ผมจะยังโดดเลย
แล้วย่างเข้ารถ
หมูผมนะ
เนื้อ
หมูขมอ่ะ
มัน
เอาอย่างเงี้ย
มันมันกันเนาะ
อืม
นั่นนี่
พี่กินบอกอยู่ใหม่อ่ะ
มันด้วยกัน
นะครับ
แล้ว
จะดินหน้าขาวเนาะ
นี่จะได้เป็นหลังขาวทั้งบัดเนี่ยตายกับแท้งแถวแท้ อาบน้ำอาบน้ำ
รถเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเชิญมาบ้านได้ครับเดียวน่ะ
สองกำมาได้
อันนี้ยังนี่
กินกับหน่อยใช่ไหม
อันนี้ดินฟ้าครับ
รอ
ยอดมัน
รอไหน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 ชิมดูซิถ้าว่าเป็นผักมันจะกินด้วย
มันด้วยกัน
มันครับ
ที่มันเบิ้ง
เดี๋ยวได้ค่ะได้มันจะกินเนี่ยอ๋อเพิ่นเผาก็แม่นบ่นี่หมากลิ้นฟ้า
หอมมันหอมสูตรเส้นจัง
เดี๋ยว สูตรเชนจัง
แต่ว่าโมผมเนาะมันตัดกันพอดี
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวขออนุญาตนะชาแน่หน่อยนึง
อืม
มันจะออกขมๆมันๆ
อืมอืมอืม
เนี่ย นี่นะครับอีสานบ้านห้องพี่น้องเอ้ยนี่นะเกียงแต่ว่า เพิ่มเติมก็คือใส่หมูซ้ำสันเพิ่มรสชาติมันมันนะ ขั้นเกียงในปลาห้องเกียงแบบธรรมชาติ แต่ว่ามันอยู่หันต้องใส่แล้วนั่น
อืม
โอ้จ้ะ อืมเอา โอ้สมบัติหัวเลยวะ
อื ม
สุดยอด ฮะ
เอาบุคมมีดีไหม
นี่ตัวมือกล้อง
อืม
อันนี้
สวัสดีที่รักพี่น้อง ตัวสีเขียว
อืมค่ะ อืม
นั่งแล้ว
เอา บ่กินข้าวแล้วเนี่ย
เรียกคำคมมากเลยนะ
คำคม
เอาอีกคำมึงนะคำปุ่มๆนะ
แต่กินอยู่ซ้ำนี่
โอ้เบาเงินตัวนี้ เบาเงิน
ปีหน้า
เบาเงิน มันเป็นเบาเงินแต่เบาเส้น
บ่เส้นผ้าแซ่บ
เบาเส้นเบาเสียบมึงคำขอพี่น้อง สมพ่ออัน อันพ่อเฒ่าแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอะไรไม่อยู่อันวันต้องเสียงคำขอเนี่ยนะ สวัสดีชีวิตจวด